คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม หยุดนับอายุความ เที่ยงคืนพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม คดีตากใบจะหมดอายุความแล้ว จำเลยทุกคนจะเป็นอิสระ เจ้าหน้าที่รัฐจะไปจับตัวมาดำเนินคดีไม่ได้ และฟ้องในคดีเดิมอีกไม่ได้ แต่ในทางสังคมจะจมอยู่กับคดีตากใบไปจนตาย มีข้อถกเถียงเรื่องอายุความกันอยู่เหมือนกัน ว่าทำไมต้องมี วัตถุประสงค์ของระบบยุติธรรมบางประเทศที่ให้มีอายุความ เพราะเชื่อว่าการพิสูจน์ความจริงนั้นต้องรีบทำให้เร็วที่สุด ต้องทำในขณะที่พยานหลักฐานยังสดและใหม่ เพราะโอกาสที่ศาลจะตัดสินผิดพลาดคลาดเคลื่อนจะมีน้อย กลับกัน ยิ่งทิ้งเวลาไว้เนิ่นนาน หลักฐานต่างๆย่อมสูญหายไปตามกาลเวลา แต่ในประเทศไทยเริ่มเปลี่ยนแนวคิดเรื่องอายุความแล้วในบางคดี นั่นคือคดีคอร์รัปชัน พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีสาระสำคัญที่น่าสนใจและควรขยายไปยังคดีที่มีผลกระทบกับสังคมในวงกว้าง ประเทศไทยได้ให้สัตยาบันร่วมเป็นภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต คศ สองพันสาม ทำให้มีหน้าที่ในการปฏิบัติตามพันธกรณีอนุสัญญาดังกล่าวหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายภายในของประเทศไทยเพื่ออนุวัตการตามอนุสัญญาซึ่งเป็นมาตรฐานสากล การที่ประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายเพื่ออนุวัตการตามพันธกรณีอนุสัญญาดังกล่าวก่อให้เกิดผลเสียต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเรื่องความพยายามและความจริงจังในการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายภายในเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและก่อให้เกิดอุปสรรคต่อการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตรวมถึงการแก้ไขปัญหาทุจริตภายในประเทศ จึงมีความจำเป็นต้องแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการปฏิรูปประเทศตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้การป้องกันและปราบปรามการทุจริตมีกลไกในการจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นมีประเด็นที่สำคัญคือเรื่องอายุความ ตามกฎหมายที่แก้ไขใหม่มาตรา เจ็ดสิบสี่ทับหนึ่ง กำหนดให้ในการดำเนินคดีอาญาตามพรบปปช.ถ้าผู้ถูกกล่าวหาหลบหนีไปในระหว่างถูกดำเนินคดีหรือระหว่างการพิจารณาของศาลอายุความจะสะดุดหยุดอยู่และเมื่อได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำเลยแล้วถ้าจำเลยหลบหนีไปในระหว่างต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจะไม่นำเรื่องอายุความมาใช้บังคับ การแก้ไขนี้ไม่ได้เป็นการขยายอายุความในคดีทุจริตแต่อย่างใดแต่เป็นการยกเว้นมิให้นับอายุความในกรณีที่ผู้กระทำความผิดหลบหนีเท่านั้น ครับแม้ไม่ใช่การขยายอายุความแต่ผลก็ไม่ต่างกันนัก หนีเมื่อไหร่อายุความก็หยุดรอตามตัวมาลงโทษ ไม่อยากนอนคุกก็ต้องหนีให้ได้ตลอดชีวิต คดีตากใบมีข้อเสนอให้ออกพระราชกำหนดขยายอายุความของคดีตากใบเพื่อนำจำเลยทั้งหมดมารับโทษ ในคดีอาญาสามารถออกกฎหมายเพื่อเอาผิดย้อนหลังได้จริงหรือ นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงโพสต์ความเห็นไว้ดังนี้ครับ อย่ายัดความโง่ใส่หัวประชาชนการออกพระราชกำหนดขยายอายุความในความผิดทางอาญามันทำไม่ได้อายุความมันขึ้นกับอัตราโทษแม้อายุความไม่ใช่โทษทางอาญา แต่อายุความที่ยาวขึ้นมันเป็นโทษกับผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไม่มีผลย้อนหลังศาลฎีกาก็ยืนแนวนี้มาตลอด วิงวอนรัฐบาลอย่าหลอกประชาชนและวิงวอนประชาชนก็อย่ายอมให้รัฐบาลหลอก รัฐบาลจับผู้ต้องหาไม่ได้แล้วยังมาหลอกประชาชนอีกว่าจะออกพรก.ขยายอายุความเป็นการหลอกหาคะแนนไปเรื่อยๆทั้งคดีตากใบและไอคอนกรุ๊ปขยายอายุความไม่ได้ ใช่ครับหลักกฎหมายอาญาไม่มีผลย้อนหลังเป็นโทษถือเป็นหลักที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญของประเทศไทยมายาวนาน เคยถูกนำมาปรับกับการพิจารณาวินิจฉัยในศาลยุติธรรมดังที่ปรากฏในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งทับสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่สรุปได้ว่า คดีเป็นปัญหากฎหมายในเบื้องต้นที่จะต้องวินิจฉัยเกี่ยวด้วยการบังคับใช้บทพระราชบัญญัติอาชญากรสงครามศาลนี้เห็นว่าพระราชบัญญัติอาชญากรสงครามพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เฉพาะที่บัญญัติย้อนหลังให้การกระทำก่อนวันใช้พระราชบัญญัติเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติด้วยนั้นขัดกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา สิบสี่ และเป็นโมฆะตามมาตรา หกสิบเอ็ด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ยกเลิกเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เมื่อบทบัญญัติที่โจทก์ฟ้องขอให้เอาผิดแก่จำเลยศาลนี้ได้วินิจฉัยแล้วว่าเป็นโมฆะอันจะลงโทษจำเลยไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อันใดที่ศาลจะฟ้องคำพยานหลักฐานโจทก์ในเรื่องนี้ต่อไปอีกจึงพิพากษาให้ยกฟ้องโจทก์เสีย ศาลรัฐธรรมนูญก็เคยมีคำวินิจฉัยคุ้มครองสิทธิของประชาชนในเรื่องดังกล่าวมาแล้วความปรากฏในคำวินิจฉัยที่ สามสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรุปได้ว่าการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติออกคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติมลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด กำหนดให้บุคคลมารายงานตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา โดยปรากฏชื่อจำเลยในคดีนี้ คำสั่งดังกล่าวไม่ได้กำหนดให้การไม่มารายงานตัวต้องรับโทษทางอาญา แต่ต่อมาในวันเดียวกันนั้น คณะรักษาความสงบแห่งชาติออกประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ ยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องให้บุคคลมารายงานตัว ตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำหนดให้บุคคลที่มีรายชื่อตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ไม่มารายงานตัวภายในวันเวลาที่กำหนดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นการออกคำสั่งเรียกให้มารายงานตัวก่อน แล้วออกประกาศกำหนดโทษของการกระทำดังกล่าว ลงในราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้ทราบทั่วกันในภายหลัง จึงเป็นการกำหนดโทษทางอาญาให้มีผลย้อนหลังแก่บุคคลผู้ไม่มารายงานตัว ตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ซึ่งเกิดขึ้นก่อนไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรม ที่ว่าไม่มีความผิดไม่มีโทษโดยไม่มีกฎหมาย จึงขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง เมื่อพิจารณาข้อเท็จจริงจากคำวินิจฉัยพบว่าหลักกฎหมายอาญาที่ไม่มีผลย้อนหลังเป็นโทษนั้น บุคคลจะมีความผิดต่อเมื่อได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำนั้น บัญญัติว่าเป็นความผิดและกำหนดโทษของความผิดไว้ ดังนั้นการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติออกคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ออกคำสั่งเรียกให้มารายงานตัวก่อน และออกประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ ยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำหนดโทษของการกระทำดังกล่าวในภายหลัง จึงเป็นคำสั่งที่มีโทษอาญาย้อนหลังไปลงโทษการกระทำที่เกิดขึ้นก่อน จึงเป็นการกระทำที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง และขัดต่อหลักนิติธรรม ฉะนั้นการออกกฎหมายมาบังคับใช้ในภายหลังเพื่อย้อนเอาผิด คงถึงขั้นต้องไปรื้อรัฐธรรมนูญเสียก่อน คดีตากใบไปไกลสุดได้แค่นี้ ในอนาคตคดีที่กระทบกับสังคมสูง หากจะเอาผิดผู้ต้องหาหรือจำเลยที่หนีเพื่อให้หมดอายุความ แนวทางในกฎหมายปปช.มีความเป็นไปได้มากที่สุด หนีเมื่อไหร่ หยุดนับอายุความ คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม